สวัสดีค่ะ ลูกค้าวันนี้จัดรถกระบะผ่อน ห้าพันหนึ่งร้อย บาทตลอดสัญญามาให้กับคันนี้เลยนะคะ ไม่เคยมีราคาผ่อนเท่านี้มาก่อน อันนี้คือครั้งแรกและที่เดียวเท่านั้นนะคะ กับ Mitsubishi Triton เครื่อง สองจุดห้า จี แอล เอส ตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันหนึ่ง ตลอดสัญญา นาทีทองใครที่กำลังจับจองรถ ใครที่กำลังมองหารถผ่อน ห้าพัน เนี่ย จัดไปเลยคันนี้ ดูตั้งแต่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะ รถเดิมโรงงานนะคะ ผ่อนถูกกว่ารถเก๋งอีกนะ ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าเดิมๆเบรก เอ บี เอส คันนี้นะคะ มอกอยู่ครบ ตาไฟใสๆ มาพร้อมกับแม็กอลลอยติดรถพร้อมใช้งาน กระจกข้างมีโครเมียมมีไฟเลี้ยวด้ามจับเป็นโครเมียม ไมล์เพียง แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงได้ ฟังก์ชันที่ได้ก็เป็นวิทยุนะคะ เกียร์ ห้า สปีด เบาะผ้ารอบคันกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้า และไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่นะคะ อะไหล่มีเกลื่อนตลาดนะคะ หาง่ายได้ตามตลาดทั่วไปเลยลูกค้า ชุดบล็อกแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ตัวรถเดิมเบิร์ดบอดี้เดิมไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าไฟไหม้มานะ สีสวยด้วยนะคะ สีนี้เป็นสียอดนิยมของไททันรุ่นนี้เลย อ่า ไลเนอร์ตรงรุ่นนะคะ กันชนท้ายอยู่ครบพร้อมใช้งานนะคะ ค้าขายหรือข้าราชการเกษตรกรนะคะ อยากได้กระบะไว้ขนของใช้งานจัดไปเลยคันนี้ ห้าพันหนึ่ง ตลอดสัญญานะ ได้ไปคุ้มแน่นอนนะจ๊ะ เออ สำหรับ เอฟ ซี นะคะ ถูกใจอยากจับอยากจอง อยากเป็นเจ้าของ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักหาโทรหานัทซึได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ไลน์ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างโพสต์ต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านจ้า